ชายหญิงคู่หนึ่งเดินอยู่กลางป่า แต่จู่ๆก็มีแขนซีดเซียวโผล่ออกมาจากด้านหลังต้นไม้ที่อยู่หลังหญิงสาว ชายคนนั้นไม่ทันได้สังเกต และในคืนนั้นเอง หญิงสาวได้หายตัวไป ชายคนนี้จึงออกตามหา และได้พบอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ แต่มีแขนอีกข้างโผล่ออกมาจากต้นไม้ และกำลังบีบคอหญิงสาวคนนั้นอยู่ ก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืดไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยอง นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ป่าอินโดนีเซียอีกแล้ว นักเดินป่า พบเจอเข้ากับตัวประหลาดครับที่มีรูปร่างเหมือนคนเป็นอย่างมาก และกำลังกัดกินบางสิ่งบางอย่างอยู่ ซึ่งเขาเชื่อว่าสิ่งที่ถูกกัดกินอยู่นั้น น่าจะเป็นศีรษะของมนุษย์ เขาสันนิษฐานจากเหตุการณ์นี้ว่าเจ้าตัวนี้อาจจะเป็นตัวประหลาดที่ได้ไปกัดกินศพตามหลุมศพ แล้วเอาหัวของศพขึ้นมากิน เป็นคลิปที่น่าสยดสยองมากครับ และถ้าถามว่าทำไมคนที่ถ่ายถึงไม่โดนกิน เขาถ่ายอยู่ในระยะไกลครับ แล้วใช้กล้องซูมเข้าไป ภาพที่เห็นจึงออกมาเป็นแบบนี้ คลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ทุกอย่างล้วนแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละพื้นที่และแต่ละประเทศนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกได้จากกล้องในสวนหลังบ้านของคนคนหนึ่งครับที่ประเทศอินโดนีเซีย ที่จับภาพบางอย่างชวนขนลุก ซึ่งเขาเชื่อกันว่านั่นคือแม่มด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละประเทศ คืนหนึ่งที่เงียบสงัดเวลา 2:45 น.หญิงสาวคนหนึ่งเดินทางกลับห้องในอพาร์ตเมนต์ตามลำพัง แต่ก่อนถึงห้องเธอเห็นเก้าอี้ตัวหนึ่งวางขวางอยู่กลางทางเดิน ขณะที่เธอกำลังจะเดินผ่านเก้าอี้ตัวนั้นขยับเอง เหมือนมีใครบางคนลากไปอย่างช้าๆ เธอยืนยันว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีแม้แต่เงา แต่เธอรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ว่ามันกำลังจ้องเธออยู่ และใกล้มากๆเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ประเทศเวียดนาม เกิดกับหญิงสาวรายหนึ่งที่ร่างกายแสดงอาการผิดปกติอย่างน่าขนลุก เสียงคล้ายงูเลื้อยดังออกมาจากปากของเธออย่างน่าสะพรึงกลัว ชาวบ้านแถวนั้นเชื่อกันว่า เธอถูกวิญญาณงูเข้าสิง เธอพยายามจะเลื้อยคลานเหมือนงู แต่จู่ๆเธอก็หมดสติลง มันเกิดอะไรขึ้นกับหญิงสาวรายนั้นกันแน่ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าเธอถูกวิญญาณงูเข้าสิงหรือไม่ หลังแม่จากไป บ้านหลังนี้ก็เงียบลงอย่างประหลาด แต่นั่นเป็นแค่เสียงเงียบที่ซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้ ลูกสาวมักรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินผ่านหน้าห้องทุกคืน ได้ยินเสียงเปิดประตูเบาๆ และได้ยินเสียงการทำกับข้าวทั้งๆที่ไม่มีใครทำกับข้าวอยู่ในครัวเลย กล้องวงจรปิดภายในบ้านจับภาพเงาผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ตรงหน้าห้องของลูกสาวได้ ทุกคืนเวลาตี 4เธอไม่เคยพูดไม่เคยทำร้าย ได้แต่เฝ้ามองเงียบๆ เหมือนแม่ที่ยังเป็นห่วง เพียงแต่ตอนนี้เธอไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว และใครก็ตามที่คิดจะพาลูกของเธอออกจากบ้านจะไม่มีวันได้ออกไปจากที่นั่นอีกเลย นี่คือตำนานของป่ากินคน ที่ชาวบ้านชาวอินโดนีเซียต่างล่ำลือ ถึงตำนานที่น่าสยองขวัญ เขาบอกกันว่าป่านี้ชอบกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร และอาหารจานโปรดคือเนื้อเด็กทารก เพราะในป่านี้เขาเชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่อาศัยอยู่ ชายคนนี้จึงเริ่มทำการทดสอบ เรียกว่าจะลองจับสิ่งนั้นให้ดู เขาทำการใช้ตุ๊กตาเด็กห่อในผ้า แล้วอัดเสียงเด็กร้องเป็นเสียงทารกลงไปในผ้า ก่อนที่จะไปวางไว้ริมแม่น้ำแล้วก็คอยจับตาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น และเขาก็ได้พบเข้ากับสิ่งนี้ สิ่งนี้มันกำลังกัดกินเด็กในห่อผ้าที่เขาเตรียมไว้ ที่เป็นตุ๊กตาอย่างน่าสยดสยอง แล้วทุกคนล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละพื้นที่และแต่ละประเทศเท่านั้น ภายใต้ความมืดมิดในยามราตรี ท่ามกลางป่ารก ชายคนหนึ่งถือไฟฉายสาดส่องไปรอบๆ เขาพบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด มันคือร่างของผีโพคงหรือผีผ้าห่อศพกำลังยืนนิ่งอย่างน่าขนลุก มันมีท่าทางเหมือนกำลังเมามาย ร่างกายส่ายไปส่ายมา และส่งเสียงครางเบาๆ ชายคนนั้นพยายามเดินเข้าไปใกล้ แต่ต้องผงะเมื่อจู่ๆมันก็กระทำบางอย่างที่พุ่งใส่เข้าชายคนนี้ แล้วทำให้สิ่งนั้นติดไฟได้ สิ้นสุดเสียงกรีดร้องความมืดก็เข้าครอบงำอีกครั้ง กลางดึกคืนหนึ่ง ชายคนหนึ่งได้ถือไฟฉาย พร้อมกับมือถือเดินเข้าไปในป่ามืด เขาเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นดวงไฟ เขาได้ตั้งกล้องถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานพร้อมกับท่องบทสวด แต่ทันใดนั้นจู่ๆดวงไฟนั้นก็ตกลง ก่อนที่จะมีเงาประหลาดเดินออกมาจากในความมืด เสียงกรีดร้องกึกก้องดัง ก่อนทุกอย่างจะเงียบลงราวกับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น คลิปนี้ถูกถ่ายได้โดยพระรูปวัด ซึ่งเป็นวัดที่เงียบสงบแห่งหนึ่งของประเทศไทย พระลูกวัดท่านเองก็ยังไม่อาจสามารถฟันธงได้ว่าแสงนั้นเกิดจากสิ่งใด แต่ท่านยืนยันได้ว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้นในขณะถ่ายแน่นอน สิ่งที่ชาวบ้านชวนขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ แสงนั้นคือเคลื่อนไหวเองอย่างมีชีวิตลอยสูงต่ำได้เอง ชาวบ้านต่างล่ำลือกันว่าแสงประหลาดที่ลอยเคลื่อนผ่านต้นไม้นั้นคือแสงกระสือ ชาวบ้านบางคนบอกนี่คือวิญญาณเร่ร่อนของหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยสิ้นใจตรงป่าบนภูเขาเมื่อหลายปีก่อน